โคด้ายิ่งอายุเยอะทำไมยิ่งหน้าเหี่ยวครับ
โอเค มาดูกัน มาดูหน้าก่อนแล้วกันนะ ห้าสิบเอ็ดขวบ อันนี้แบบเกือบสดนะ ใช้แค่กันแดดอย่างเดียว เรามาดูต้นเหตุก่อน อายุห้าสิบเอ็ด ใครที่สามสิบอย่าเลื่อนผ่านนะ ดูให้จบ ตอนที่เราเป็นเด็ก อันนี้สดๆเลยนะ ผิวเราอ่ะ จะเหมือนกับทิชชู่เปียกเนี่ย อะไรก็ตามนะ ริ้วรอยเล่น นอนแบบไหนก็ได้ เพราะว่าผิวเรามีน้ำ มีความชุ่มชื้น มีการสร้างตลอดเวลานะ เด็กผิวจะเต่งตึงสดใส เหมือนแบบมีน้ำอยู่ในผิวใช่ไหมเด้งๆใช่ไหมคะ นี่คือตอนเราเป็นเด็กเนาะ ไม่เกินยี่สิบจะเป็นอย่างนี้ พอเราอายุประมาณสามสิบ เราจะเป็นเหมือนกระดาษทิชชู่ โดนผิวหน้า หรือว่าไม่ใช้กันแดด หน้าคุณจะประมาณนี้ ก็เหมือนกับกระดาษทิชชู่เลย มันจะมีคอลลาเจนบ้าง ถ้าคุณดื่มน้ำแล้วก็ตัดน้ำตาลนะ หน้าคุณก็จะมีความชุ่มชื้นบ้างในระดับหนึ่งนะเนี่ยเห็นปะ พอโดนอะไรนิดหน่อยมันก็จะยับประมาณนี้ แต่ตอนเป็นเด็กเป็นไง พอโดนอะไรนิดหน่อยมันก็จะกลับคืนฟูเหมือนเดิมเห็นปะ เรามาดูตอนสามสิบขึ้นไป นะ ฮอร์โมนหายไปห้าตัว เหมือนกระดาษแผ่นนี้ เอ สี่ โดนอะไรนิดหน่อยมลภาวะ นอนผิดท่า นอนตะแคงทับหน้า ไปสปา นอนเอ่อกดทับที่ผิวหน้า หรือว่าไม่ใช้กันแดด หน้าคุณจะยับประมาณนี้ เข้าใจไหม วันนี้ทำอะไรอยู่ดื่มน้ำเท่าไหร่ ตัดน้ำตาลหรือยัง ถ้าอยากจะมีผิวเหมือนเด็กแบบนี้ ดื่มน้ำให้ครบวันละสามลิตร เลิกกินน้ำตาล เริ่มเป็นแบบนี้ก่อนนะ ใช้กันแดด เปลี่ยนท่านอน ทานอาหารที่มีประโยชน์ ใช้สกินแคร์ที่ทำให้ผิวหน้าแข็งแรง เพราะมลภาวะแสงแดด ไอจากฝุ่นต่างๆเนี่ย มันสามารถทำให้ผิวหน้าของคุณเป็นแบบนี้ บางคนอายุยี่สิบกว่าเป็นแบบนี้ก็มี เปลี่ยนนิสัยการกินนะคะ และดูแลตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ผิวหน้าแข็งแรง อยู่ในผิวหน้าแบบไหน เม้นมาบอกหน่อย แบบนี้ แบบนี้ หรือแบบนี้นะคะอ่ะขอให้ทุกคนมีหน้าเด็กนะคะ ดูแลตัวเองค่ะ ห้าสิบแล้ว ดาด้าสอนให้ได้คุณดี มีสมอง